หนึ่งขุมพลังสำคัญ คือการที่เรา อนุญาต ให้เรา ปล่อยแรงสั่นสะเทือนเดียวกัน ให้มันเข้าคู่กับสิ่งที่เราปรารถนา อนุญาตให้ตัวเองรับเอาความร่ำรวย แล้วไปปล่อยแรงสั่นสะเทือนนั้นออกเลย ให้มันจับเข้าคู่กับสิ่งที่เราอยากได้ คราวนี้ ขุมพลังสำคัญที่จะทำให้เราไปเหนือทุกอย่างในโลกนี้ เหนือเงินเหนือทองเหนือบ้านเหนือรถเหนือที่ดินเหนือทุกอย่างที่เป็นสิ่งปรากฏ ที่ถูกแปลงสภาพมาจาก ธรรมชาติทั้งปวง แรงสั่นสะเทือนเนี้ยให้เราอยู่กับความรู้สึกแห่งความสุขแบบเป็นธรรมชาติ ด้วยการอยู่กับธรรมชาติทั้งปวง วิธีทำคือเอาตัวเองไปจุ่มกับขุมพลังธรรมชาติ แค่พระอาทิตย์ทุกเช้าทุกเย็น แค่ลมอ่อนๆหน้าบ้าน แค่สวนตรง สวนสาธารณะ หรือถ้าใครมีสตังค์ เอาตัวเองออกไปเที่ยว ถ้าบอกยุคนี้หนูจะไปเที่ยวยังไงแม่มันอันตราย เที่ยวทิพย์สิลูก เข้าใจคำว่าเที่ยวทิพย์ไหม ทุกวันให้ลูกไปดูคลิป ไม่มียุคไหนง่ายเท่ายุคนี้แล้ว มีคนพาเราให้ไปเที่ยวทิพย์อะ แล้วมหากาพย์มาก ลูกนั่งมองอย่างเงี้ย แล้วก็ฟังเพลงไปเรื่อยอะ นั่นคือการจูนแล้วนะ